สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนเดินเลาะเมืองอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันไม่มี ฝน ก็เห็นกันนะคะว่าท้องฟ้าโปร่งใสมีแดด แดดนี่ไม่ร้อนเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่อากาศ เย็นเนาะยังเป็นช่วงหน้าหนาวที่บ้านเขาอยู่ เส้นที่เราเห็นนี่ก็จะเป็น เส้นบริเวณรอบๆเมืองเขาจะมีคลองน้ำเห็นไหมไหลผ่านเข้าไปยังเมือง เรื่องเล่าที่นี่ก็ เรื่องประวัติศาสตร์ก็มีเยอะนะ แต่จะให้เรา พูดหมด เราก็ไม่ได้รู้ละเอียดขนาดนั้นเนาะเราก็จะรู้เราก็จะบอกแค่จุดไหนที่เรารู้ บริเวณนี้จะอยู่ใกล้กับสะพานเห็นซ้ายมือเป็นสะพานโบราณ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ให้เราเข้าไปชม แต่ sukanya ก็ยังไม่ได้เคยเข้าไปสักที เมืองนี้ชื่อว่าเมืองนูเรมเบิร์กอยู่ในประเทศเยอรมนี เป็นเมืองเก่าแก่ อีกเมืองหนึ่ง เมืองไม่ใหญ่มาก ตรงนี้ก็เป็นสะพานโบราณของเมืองนูเรมเบิร์ก แล้วก็ยังมีประวัติเขียนไว้เนี่ยตรงเนี้ยให้ทุกคนได้อ่านว่า สร้างมาตั้งแต่ปีไหน ก็ หลายปีเหมือนกัน และจุดนี้ ก็อยู่ใกล้กับพิพิธภัณฑ์ และอีกฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามกัน เราก็จะเห็นเนี่ยมองไปข้างในข้างหน้าเนี่ย ก็คือสะพานข้ามคลองไปยัง มันจะเรียกง่ายๆ ตรงข้างหน้านี่จะเป็นพวกเกือบเหมือนว่าใจกลางเมืองก็ว่าได้เนาะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ จุดหนึ่งก็คือ เขาเรียกยังไงอะ กลางใจเมือง หรือว่าจุด ที่เขาตั้งตลาด ตลาดนัด ตลาดคลองถมไม่ใช่ <laughs> เป็นตลาดนัด ที่แบบว่ามีช่วงคริสต์มาสเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยมีช่วงคริสต์มาสเขาก็จะมีตลาดคริสต์มาสตรงนี้ใหญ่มาก แล้วก็และเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของเมืองนูเรมเบิร์ก นี่เราก็จะเห็น โบสถ์แม่ของเมืองนูเรมเบิร์ก ส่วนบริเวณที่เราเห็นว่ามีซุ้มขายของ เล็กๆ นี่ก็จะ เขามาตั้งสเก็ตน้ำแข็งไว้ให้เด็กๆ แล้วก็วัยรุ่นมาเล่นกัน พาทุกคนเดินเดินเลาะเลาะไปนี่ที่เห็นขวามือน่าเสียดายมากเลยที่เรา ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูมันนี่สวยมาก เขาว่าตรงนี้จะมีคนมาเขาเรียกไงนะ มาดื่มน้ำไหมขอพรอะไรสักอย่าง ข้างหน้าก็นี่จะเป็นโบสถ์อีกโบสถ์หนึ่งที่แบบสวยมาก อยากบอกว่ามาที่นี่อ่ะ เข้าไปในโบสถ์นี้2 ครั้ง3 ครั้งแล้วก็ได้ ชอบภายในมาก โบสถ์เนี่ย จะเหมือนกับยังไงอะ ข้างในจะมีหีบ บรรจุกระดูกหรือบรรจุศพนี่แหละเอ้ยน่าจะบรรจุกระดูกนี่แหละ เป็นหีบเล็กๆเดี๋ยวยังไง คลิปหน้าเราจะ ลงคลิปที่ ถ่ายจากภายในแต่ละโบสถ์ให้ทุกคนดู ที่นี่ก็มีชื่ออย่างหนึ่งนะ ชื่อตำนานเรื่องเล่าว่าเกี่ยวกับเทพนิยายอะไรประมาณนี้ เห็นไหม สวยเนาะทุกคนแกะสลัก ข้างๆเหมือนเขาจะเป็นเรื่องเล่าอะแล้วก็ดู เห็นไหมบริเวณข้างๆเหมือนปราสาทอะ ถ้าดูอย่างนึงก็เหมือนปราสาทแต่เขาเรียกโบสถ์อะเนาะเนี่ยด้านหน้า สวยค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปเราก็จะพาทุกคนไปเลาะ บริเวณใกล้ๆนี้ก็มีจุดสวย เยอะแยะเหมือนกัน มันเหมือนแบบเห็นไหมเราเห็นมันก็เหมือน ตึกหรือโบสถ์อะไรมันก็ดูเก่าแก่เนาะ แล้วมันจะมีบ้านด้วยนะบ้านที่เขาสร้างแบบสมัยโบราณอะ ชอบมากเลยเป็นบ้านไม้แล้วก็จะมีลวดลายข้างนอก สีสันสวยงาม เดี๋ยวจากนี้ไปเราก็ จะขึ้นไป เขาเรียกไงนะจุดชมวิวของเมืองนี้